เกี่ยวข้าวเด้อพี่น้อง นี่ยายคอนเกี่ยวข้าวจน จนฮอดยามแลงแล้ว บ่แล้วดอกมื้อนี้ก็ได้ คิดว่าคือสิบ่แล้ว ยังหลายเติบอยู่ บ่ได้เกี่ยวคนเดียวดอกเกี่ยวกับป้า พู้นเลาเกี่ยวอยู่ฝั่งทางพู้น เบิ่งเด้อสิให้เบิ่งป้า เพิ่นมาเกี่ยวซอย พู้น เห็นบ่ผู้น้อยน้อยพู้น อยากมาเกี่ยวซอย ปีนี้เฮ็ดนาครบรถ รถก็ได้ใช้ คนก็ได้ใช้ ได้เกี่ยวลุยน้ำก็ได้เกี่ยว อันนี้ อันนี้บ่ได้ลุยน้ำ แต่ว่าเป็นข้าวก่ำ ข้าวเหนียวดำ มันบ่หลายก็เลยได้เกี่ยวเอา เกี่ยวดีอยู่เพิ่นบ่ล้ม แล้วก็กำลังสิชันหัวเข่าเดะ แต่ว่าหั้นบ่ถึงกับว่ายุ่ง บ่ทันได้ประสานกัน บ่ได้เกี่ยวเบิดมื้อดอก ช่วงแดดแรงแรงเราก็ไปพักไปเฮ็ดอย่างอื่น ไปธุระแนวอื่น พอแดดร่มลมตกเราค่อยมาเกี่ยวใหม่ ถ้าแม่นเกี่ยวเบิดมื้อคือจั่งพวกเพิ่นไปรับจ้างก็แล้วนั่นล่ะจ้า เนี่ย เฮ็ดเวียกเราไปนำ เฮ็ดงานส่งเพิ่นไปนำ เอาทุกช็อตเนาะ ครีเอเตอร์เรา ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า